มาเหรอ ตายแล้ว
เตะแม่งเลย หมดบ้า
มา บ้าไฟอยู่ด้านล่างโอเค
หัวบ้าคางแล้วโว้ย
เอายัง เดี๋ยวเพิ่ง ตอนนี้นะครับผมก็เล่นเกมภัยพิบัติเอ้ยอะไรมาขึ้นหน้าจอเนี่ย
ไม่คนรอดขึ้นหน้าจอ
เออใช่ใช่ทุกคนคนรอดมันขึ้นหน้าจอผมไม่รู้อันนี้เพื่อนผมเนี่ย timnavee9 ถ้าใครอยาก add เพื่อนก็ add มาได้เลยนะครับ
ใช
add ได้เลย
่
add ทำไมล่ะ
ไม่รู้ add ทำไม
ยูทูบเบอร์จะ add เอาคนธรรมดามา add ได้นะแม่ง
ไม่นะถ้าอยากแบบถ้าอยากเล่นกับแบบพวกเราอ่ะใช่ไหมป่ะถ้าอยากเล่นกับพวกเราอ่ะแบบ add มาได้ถ้าอยากเล่นแล้ว
ถ้าตอนคืนเราไม่อยู่นะตอนคืนเนี่ย
add ทำไมล่ะ จะทักอ่ะ
ใช่ตอนคืน
ตอนคืนเราจะไม่อัดคลิปนะ
TikTok ว่าจะแอดทำไมอ่ะจะทักสิ
เฮ้ยบา
ทักเฟซทักอะไรพวกเนี้ยทักแบบ
ขึ้นขึ้นชิงช้าขึ้น
กลุ่ม
บาขึ้น
ชิงช้า
อ่ะทักเป็นกลุ่มอ่ะ
ชิงช้ากันบาขึ้นดิขึ้นสีเขียวนี้ขึ้น
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ไม่ทันเหรอ ไอ้บ้า
เฮ้ย
เอ้ยขึ้นเลยหน้าจอเนี่ยครับทุกคน
ตลก
ขึ้นแล้ว
เนี่ย ดิขึ้นได้แล้ว
ผมก็จะเพื่อนผมโอเค บา
ผมขึ้นเนี่ยแล้ว
เอา แล้วทำไมนั่งไม่ได้โอเคบะนี่ผมนี่เพื่อนผม ผมเหมือนกันเลยเสื้ออะไรเหมือนกัน ไม่รู้อันนี้เป็นใคร
ทำไมท่ามันแปลกๆว่าเหมือนเต้นอยู่เลยอะดิ
ใช่
<laughs> เหมือนนั่งเต้นอะ
ได้ครับดูดิชิงช้านะครับดูเฮ้ยชิงช้าไม่เคยเห็นมาก่อน <laughs> เฮ้ยบ้ามีคนมันปีนตรงเนี้ยดูดิ
เฮ้ยโคตรเท่เลยอะ
มันปีนยังไง
เอ้ย
มันมีวิธีแล้ว
ฟานอย่าลงไปนะแตกนะ
อุ้ยอะไรเนี่ย
ไม่
ป่า
ใช่
ไม่ใช่นี่
ไอ้ภูเขาไฟเอ้ยเราจะลงทำไมเนี่ยเราจะลงมาทำไมเนี่ย
เอาระเบิด บ้าเวแล้ว โดนแล้วเวแล้ว
ไม่ โดนเพราะว่ามันเด้งมั่ว
แล้วครับ
ไม่แหลกเลย
นี่ทุกคนคุณแหลกเลย
ชิงช้าหยุดหมุนแล้ว
ผมจะอยู่กับเพื่อนผมเพื่อนผมเป็นตัวประกันได้ตาย
ชิงช้าหยุดหมุนแล้วเอ้ยไอ้คนล่างโดนมาแล้วอ่ะ
อุ้ย
ดูดิ
อุ้ยบ้าพวกเรารอด
ฟานอย่าทำให้สมดุลเสีย
อุ้ยบ้ามันขึ้นนี่สวยสวยดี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 
เอ้ ยขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
ดีเอ้ยเอ้ยบ้าอุ้ยบ้ามีคนอยู่บนหัวเรา เอาตก
ล่วง
เอาแหลก แหลกแหลกแหลกทุกคนผมแหลก
เอ
แหลกแห้ลก
ยโอ้ย
เอาคนนั้นล่วงไปแล้ว
ทุกคนเลยผมละ ผมไม่ว่าผม
เราต้องระวังให้ดีๆนะ
ใช่ครับ
อย่าทำให้สมดุลมันแตกถ้าสมดุลแตกเราร่วง
ใช่ครับ
มันเหลวเลย
ผมแหลกอะไรมาเนี่ย นี่ก็ปรับ
เอ้า เฮ้ยเรารอดเย
เรารอ่ดเย่
ทุกคนพวกเรารอดเอ้าทำไมบาร์อยู่ตรงนั้นอ่ะ
ก็นั่งอยู่นะ ไม่รู้อ่ะจินน่าจะนั่งอยู่แล้ว
เอ้า
จินน่านั่งอยู่แล้วมันไม่ว้าไปนะ
เฮ้ย
มันน่าจะว้าร์ปแหละบาร์เดี๋ยวมันก็ว้าร์ปไม่เนี่ยอู้ไปละ
อ่ะอู้
เฮ้ย
นี่นะครับ
ทำไมเครื่องมาติดเหล็ก
พวกเราชนะแล้วบาร์ใช่ไหม
อัดคลิปไงอัดคลิปไง
โอเคนี้
อัดคลิปมันก็เลยแหลก
อันนี้มันอะไรนะมันบอกว่าอะไรอ่ะ
next map
เนี่ยมาแล้ว map เฮ้ย map อะไรอ่ะ
map บ้าง map บ้างแบบบ้าง
บ้านเฮ้ยพวกเราไปต้องไปด้านบนหลังคานะครับ
เราต้องขึ้นสูงไว้เราขึ้นสูงไว้
ได้ครับมันอาจจะมีแบบพวกแบบสึนามิอ่ะเหมือนสึนามิอ่ะ
น้ำท่วม น้ำท่วม
เฮ้ยขึ้นตรงไหนอ่ะอ๋อขึ้นตรงนี้อะไรอ่ะเฮ้ยพายุเหรอ
ใช่พายุ เราต้องอยู่ที่อุ่นๆเอาไว้
กูกดที่ประตูตอนไหนวะ
เฮ้ยมานอนกัน
เราต้องอยู่ที่อุ่นๆไว้ ต้องอยู่ที่อุ่นๆต้องอยู่ที่อุ่นๆไว้
เปิด หน้าต่างเปิดหน้าต่าง เป็นอากาศหนาวเหรอ
ใช่มันเป็นแค่นั่น
ใช่ เป็นอากาศหนาวเพื่อนผมบอก คืออะไรอ่ะมันบอกว่าอะไร
เนี่ย พายุอะไรวะ
พายุแบบพังบ้านหรือแบบทำให้หนาว
ไม่พายุทรายเหรอ
พังบ้านปะล่ะมันพังบ้านปะ
พัง มันทำให้บ้านมันนั่น พายุอะไรวะ
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปปรับ
ทำไมคนมันขึ้นมากันหมดเลยอ่ะ
เตียงก่อนนะคะ เราต้องเข้าไปปรับเตียงก่อนนะ
ได้รู้แหละทำไมคนขึ้นได้กัน
มีเราแกล้งพี่
สึนามิ
สึนามิเหรอ มันไม่ใช่สึนามิมันเป็นน้ำท่วม
สึนามิ
ฟาน ตามฟานขึ้นมาห้องใต้หลังคา
นี่ ยังขึ้นตรงนี้ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ เดี๋ยวไม่ได้ขึ้นตรงนั้นฟานตาม
ไม่ทันแล้วบ้า
ฟานโอ้ย
คน
ก็บอกว่าให้ตามมา
เพื่อนผมไปทางนั้น ไหน
ให้เข้าประตูมาแล้วมันจะมีห้องใต้หลังคาอยู่
นี่เพื่อนผม
นี่ห้องนี้อ๋อเย
เร็วๆเอ้า เย้พ่วกเรารอดทุกคน
เรารอดทุกคนแต่ตินเลื่อนรถอ่ะฟาน
เรารอดแล้วรอดมาสองด่านแล้ว แล้วก็เลื่อนรถ
ไม่ยอมตามมา
นี่นะครับ นี่ไร
ฟานแบบไม่หาห้องต่างๆว่าเผื่อมีห้องใต้หลังคาแล้วเราสามารถออกไปได้อะ
นี่ ใช่ฟัน ไปลงไปนึกว่ามันมีอะไรไงก็เลยลงไปเลยน้ำท่วมเอ้าตก แตกตาย ครับ ผมตายเอ้าทำไมมันบั๊กอ่ะ
ไม่มีคนยืนตรงนี้ด้วย
ไอ้เงี้ย
ผักดิ
เหยียดแมมเหยียดแมม
กลับมาแล้วกลับมา
เงินนะครับ
กลับแล้ว
เฮ้ยเอ้ยชิงช้าอีกแล้วเหรอ
โอ้ยโดนระเบิดอีกแล้วโอ้โห
เราต้องนั่งอันเดียวกันไม่งั้นเราจะไม่โชคดี
บา นั่งกันไหนกัน
นั่งสีเหลืองไม่
ไม่
เอาสีเขียวอ่อนอันนี้
รอ ไม่บาไม่เอาลงมา
ไอ้เหี้ย
ไม่รอให้คนขึ้นกันไปก่อน
นี่อันนี้สีเขียวอันนี้
โดดิโด
ขึ้นไปดิ
ดิโด ดิโดงมันเป็นแบบ
นั่งแบบเต้นอีกแล้วนั่งแบบเต้นอีกแล้ว
เต้นดีกว่าบาเต้นดีกว่า ทุกคนผมเต้นละ เฮ้ยมีคนขึ้นมาหาพวกเราเต็มเลย
เฮ้ยนั่งแบบไอ้นั่นเหรอ
เฮ้ย3คนว่ะ
ฟันลองเต้นแล้วก็นั่งดิ ฟันลองเต้นแล้วก็นั่งดิ
เฮ้ยมานั่งก่อนเอ้ย
ไม่ได้อะตอนนั่งมันจะทำไม่ได้
ไม่ได้มันบอกว่าอยู่
ตอนนั่งมันทำไม่ได้เต้นแล้วมันจะนั่งเองอะเต้นลงตรงนั้นอะแล้วมันจะนั่งอะ
มันมี บาฟันว่าพวกเราลงไปด้านล่างแน่เลย
แล้วมันจะเป็นท่านั้นด้วย เขายืนได้ด้วยเราก็ต้องยืนได้ ถ้าเขายืนได้เราก็ต้องยืนได้
มาเดี๋ยวกูยืนด้วยอะดิไม่ต้องนั่งอย่าป๊อตอย่าป๊อตห้ามนั่งอย่านั่ง
เอามันนั่งมั่งนั่งของมันเองอะ
อ้าวเพื่อนนั่งอ่ะกูนั่งด้วย <laughs> เพื่อนว่าแยกกูทำไอ้บ่าวแยกกูทำไมเนี่ยเพื่อนเสร็จกูแล้ว เมื่อไหร่พายุมันจะมาหรือมันรอพวกเราแบบ
นี่ทำไมตินแบบปีนฟานตลอดเลยวะ
มาเรามาแต่งของกันก่อนนะคะ
เอ้ย
นี่
ก่อนแรกเลยมาจากตรงนี้ก่อนค่ะ
เห็นแล้วครับผม <laughs>
อุ้ยเกือบหลุดออกไปแล้ว
อันเกมนี้ไม่มีตัดนะผมจะไม่ตัด
เพราะว่าเกมนี้มันเล่นได้
โอ้ยพังนี่พายุเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
เว้ยเหี้ยได้รถเลย
พายุ ทุกคนถ้าพูดอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ
ไม่ มันไม่ใช่พายุมันไม่ใช่พายุมันคือลาวาทุกอย่างกลายเป็นลาวาหมดแล้ว
โอ้ยพายุ อ๋อปลาตายเหรอ
แต่ มันจะมีคำหยาบนิดนึงนะ
ใช่ครับมันจะมีคำหยาบ ผมไม่ตายครับ
เอ้ยตินสามารถดูฟานไกลๆได้
เฮ้ยทุกคนผมไม่ตายครับ
เกาะพังหมดเลยอ่ะ
ผมไม่ตายครับ โอ้ยเจ็บเจ็บตาย
เกาะมันพังหมดเลยอ่ะฟาน
ใช่ครับ ใช่ใช่
มันค่อยๆไหม้ไปทีละอันเลยอ่ะ
โอ้ยอยากโดนอ่ะอยากตายอ่ะเฮ้ยทุกคนผมอยากตายอ่ะ ผมจะโดดไปตรงนู้นให้ดู อ้าว เย้วิคนรอดน้อย
โอ้อิสลาวา โอ้อิสลาวาก็ใช่ไงมันคือลาวา
โอเคครับ นี่ไม่เชื่อผมอยู่ด้านล่างสุด ผมอัดแค่ประมาณแค่แบบ14 นาทีแบบอัดให้เยอะที่สุดอ่ะ ผมจะอัดให้เยอะที่สุด
ใช่อันนี้เยอะที่สุด ไม่งั้นเราก็คุณผู้ชมเราก็คุณผู้ชมมันจะไม่สนใจ
ใช่อุ้ยอะไรอ่ะเป็นปราสาทเหรอ
เพราะว่าคลิปแค่แป๊บเดียว ไม่
เดี๋ยวผมตัดแบบ
นี่ไงมันคืออันนี้
อุ้ยเฮลิคอปเตอร์ครับ
รถถังขับได้รถถัง
อุ้ยบาร์เราขับเฮลิคอปเตอร์ได้ไหม
อันนี้ไงขับได้เนี่ย
บาร์ไปไหนบาร์
เฮลิคอปเตอร์เอ้ย เพื่อนขับรถถังได้ด้วยวะ
บาร์ไปขับรถถังให้
มาไม่ให้ตินขับ
อะไรอ่ะ
พายุทราย
นี่
พายุทรายแล้วต้องอยู่ที่ที่มันไม่โดนทราย บ้านเห็นอะไรมันเกิดได้หมด
โอ้ยทุกคนผมจะตาย
เราต้องอยู่ที่มันไม่มีทราย
ตายครับทุกคน
บอกแล้วว่าเราต้องสูงเรื่อยๆ
โอ้ยผมตก
ตินมีวิธีอยู่อันหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนแบบ
เราขึ้นที่สูง
เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนแบบ นาทีเพื่อนผมจะเยอะได้ผม เอ้ยไม่ตัดเลยอ่ะเพราะเพื่อนผมถึงผมละ เลยผมแล้วด้วย ไหนขอดูเพื่อนผมหน่อยดิว่าเพื่อนโอ้ยมันมีแต่หมอกอะมองไม่เห็น เฮ้ยไม่ตายเลยเหรอ เฮ้ย ล้มแล้วบ้าตกตาย เพื่อนผมตายครับ เดี๋ยวดูดิใครจะรอดกี่คนนะครับ
ผมไม่ได้ตังค์เลยไม่ได้ตังค์
ผมอัดแค่ประมา ณแบบ14 นาที
ประมาณแบบพอดีพอดีใช่ไหม
ใกล้ๆเออ
เฮ้ยอะไรวะ power up โอ้ยเฮีย
ว่ามีอะไรคำหยาบก็ขอไว้ด้วยนะครับ
อัดไม่พร้อมกันเลยเหรอฟานใช่ไหม เราอัดไม่พร้อมกันเออ ด้วยแล้วเหรอ
นะครับที่ อายุตายไม่รู้คนอื่นจะรอด ไหม
กันหมดหรือเปล่าจะรอดกันหมดหรือ
ใช่
เพราะว่าเรามองไม่เห็นอะไรแล้วอ่ะต้องมองเห็นนิดนึงอ่ะตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะ
มองไม่เห็นเลย
เรามองเห็นนิดนึงอ่ะตรงเนี้ย
เนี่ยตรงเนี้ยดูดิ
ตรงนู้นอ่ะเอ้ยมองเห็น
อ้าว อุ้ยมีคนรอดเยอะจังอ่ะ
เออว่ะ หรือว่าเราห้ามอยู่ที่สูงแล้วเราต้องอยู่ด้านล่างเอาไว้
ต้องอยู่ที่สูงถูกแล้ว
ที่สูงมันจะล้มลงมาแล้วก็ด้านล่าง
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรมา น่ะ
แมปมาใหม่อะใกล้แมปใกล้จะมาใหม่แล้ว
นี่นะครับผมก็ แล้วทุกคนอยากให้ผมเปิดกล้องก็
ฟานลองมายืนตรงนี้ดิ
10 ไลค์
ยืน
นี่ไงอุ้ยทุกคน
บ้านเหมือนเดิมบ้านเหมือนเดิม
บ้านบาไปใต้หลังคาใต้หลังคา ตามที่บาบอกเดี๋ยวฟานตามบาไปบาอยู่ไหน
มันสคูอันนี้มันสคู
นี่มันโรงเรียนเอ้ยไม่ใช่ดิใช่ป่าวะ
ใช่อันนี้มันโรงเรียน
บาเดี๋ยวฟานตามบาไปฟานอยู่ด้านหลัง มาแล้ว
เราต้องอยู่ที่สูงเอาไว้ นี่สูงสุดคือ
อ่าพายุ
ต้องหลบอยู่ในห้องไว้นั่นนะ
ไม่ใช่
ถ้าเสียงแบบเนี้ย ห้องต่างๆอ่ะ
เดี๋ยวฟานเข้าไปหาบา บาอยู่ไหน
เออตรงนี้สามารถออกมาได้นะ
ออกได้เหรอ มั่ว เฮ้ย เดี๋ยวดูด้านนอกก็ได้ว่ามันเป็นพายุอะไรทรายใช่ไหม
ฟาน ระวังมันร่วงนะ ใช่เหมือนเดิม
จะอยู่ตรงขอบไว้ อยู่ตรงขอบไว้แล้วอยู่ในโรงเรียนอาจจะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก เสียงไม่เป็นไร
เอาขอบใช่ไหม
ขอบต้องผมต้องอยู่กับเพื่อนผมผมจะได้รอด
ไม่ใช่ว่าตายคู่นะ
ไม่จบ นี่ผมเป็นคุณครูนักเรียน เรียนหนังสือนะ timnavee3ไปไหนนะ
ฟาน อันนี้มาในนั่น
เอ้ยนี่มันสึนามิ
น้ำท่วมน้ำท่วม น้ำต้วมจะกินน้ำต้วมจะกินน้ำแดง
โอ๊ย ทำไม
ผมตาย
จะกินน้ำต้วมจะกินน้ำแดง
ไม
จะกินน้ำต้วมจะกินน้ำแดงจะกินน้ำต้วมจะกินน้ำแดง
่ รอดยังไงยังไงอ่ะทุกคนน่าจะรอดกันเยอะ
ใช่ เฮ้ยตรงนี้รอดได้ไงวะแต่ เฮ้ยเกือบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบเฮ้ยเร็ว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  เย้
เฮ้ย เพื่อนผมรอดเฉยเลยมันเป็นแล้วไม่รู้มันบ้า นี่ผมจะ14 นาทีละ
30 นาทีแล้ว
13แล้ว
พี่ว่าพี่ไม่รอดแล้วค่ะ
โอ้โหพี่ด้วยโอ้โห
พี่วะ13 นาทีละ
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
ติด13 นาทีแล้วอ่ะเกินฟานมาตั้งเยอะแล้ว
อายุเยอะมากเลยเนาะ
ทำไมเวลาตีมันเร็วกว่าฟาน
เฮ้ยบ้าเจออุ้ยรถเหรอเฮ้ยขับได้ปะ
เอ้ยขับได้ขับได้
อ้าวมาดิ
มันติมไม่เชื่อก็อย่าเชื่อเลยหนูมีน้องคนใหม่ป่ะ
เนี่ยคนมันแย่งหมดแล้ว เดี๋ยวตินเป็นกรรมการเอง
น้องอะไร
ทำไมรถแม่งช้า
ไม่บอกว่าน้อง
น้องเสีย
อย่างวะ ทำไมรถช้าจังอะ
ช้าอะไร
ไม่ใช่น้องเสีย
น้องมัง
ก็ช้าจริงอะดูดิ
ไม่ใช่
น้องอะไรอ่ะ
<laughs> แม่งขึ้นก็ยังขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้วะบาฟันว่าไม่ใช่แล้วฟันว่าต้องขึ้นที่สูงดีกว่าสิ ขึ้นมาใต้บนหลังคาเนี่ยมันมีขึ้นหลังคา
ผู้ชายหรือผู้หญิง
บาระวังนะ ระวังแล้วกันอ่ะ
ไม่ใช่
เอาอะไรผู้ชายหรือผู้หญิง
อู้
ผู้หญิง
ไม่ใช่ คืออะไรวะ
ขึ้นได้ขึ้นได้เนี่ยคนนี้ยังขึ้นได้เลยเนี่ย
บาขึ้นตรงนี้กันอะไรอ่ะ ทรายเหรอ
โอ้ โห ไฟ
สันใหญ่จังวะ
มันจะมีไอ้นั่นมา
ชื่อว่าว่า
ชิวาว่า
เฮ้ยตก
ชีวว่า
ตกลง
อ้าว
พ่อมึง
ตายได้ไง
บาบอกอะ
ล่วง
พ่อมึงจะ
อ้าว ลินนัทโดนแน่เลย
ทุกคนผมรอดอยู่เลย
ผมรออยู่เลยผม
โอเคผมจะนี่ละ ผมตายผมจะ
แหลมแหลมลิมลิม
ผม
ไฟบอกแล้ว
เฮ้ยไฟจริงด้วย
ทำไมผมเหรอ
ผมจะปิดคลิปละ
ครับผม
ผมมึงมีผมมึงไม่มีเหรอมึงก็บอกว่าผม
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด
ฟัง
Subscribe ด้วยนะครับ
โอ้ยเฮีย
มึงหาย
บ๊าย
โลใส่
ผมก็ด้วย
บาย
แล้วโล
บายบายครับ